แล้วตอนนี้เราท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ประมาณเจ็ดแปดเดือน แล้วรู้ไหมครับว่าเสพยามันจะเป็นยังไงกับลูก
ดู
ตรงๆงานเหลือเท่าไหร่
ไป ต่อไป
งานงานเหลือเท่าไหร่เอาต้องต้องนั่งก่อนจะถามก่อนเหลือเท่าไหร่
เหยียดขา นี่กระเป๋าใคร
ไม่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 เดี๋ยว เดี๋ยวงานอยู่ในกระเป๋าไหน กระเป๋านั้นกอง สิบ ถูกไหม ลุกลุกลุก ชี้ยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ตรงไหนนี่คนนี้นี่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เช็คกับโทรศัพท์อันนี้นะ เอาเป็นนี้ก่อนตอนนี้เรานั่งอยู่นี่
นี่อีกนี่
เรานั่งได้อยู่นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวทีละจุดทีละจุด
เอาชี้
เจอเจอมานี่
ชื่อ ณัฐวุฒิครับ ณัฐวุฒินามสกุล ศรีแก้วครับ โอเคเดี๋ยวเราเป็นของเรานะ แจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้อนุญาตนะ
ยังไม่ได้นับนะ
ถูกจับนะยังไม่ได้นับนะเดี๋ยวไปรับที่โรงพักนะ
อ่าอันนี้เบื้องต้น
ชี้ชี้ รับไหมว่าเป็นลูกปืนของเรา นะแจ้งข้อหามีเครื่องสูบปืนไว้ในครอบครองอีกหนึ่งข้อหา ลูกแม่มันอยู่ไหน แม่มันอยู่ไหน
ใส่หมอน
โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววางวางวางกันนี่ก่อน
ครับ
รับยามาจากไหนครับ
เพื่อนเอามาให้ครับ
เพื่อนเอามาให้เหรอ แล้วคิดยังไงถึงได้มาขายยาอย่างนี้ครับน้อง
ครับ ก็เพิ่งจะมานี่ครับ
เพิ่งจะเอามา
ครับ
เราเอามาขายช่วงเข้าพรรษาหรือยังไงครับ
ครับ
เอามาขายช่วงเข้าพรรษาเลยครับ แล้วขายเม็ดเท่าไหร่ครับ
มีห้าสิบครับ
เม็ดห้าสิบบาท อ๋อ แล้วเรารับมาเม็ดเท่าไหร่ครับ
รับมาถุงหนึ่ง
รับมาถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งมีประมาณกี่เม็ดครับ
สองร้อยครับ
เราเรารับมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับ
จำนวนกี่เม็ดครับ หนึ่งถุง
ครับ
จะมาจำหน่ายที่ที่ไหนครับ
ก็เรียกว่าจะเอาไปเสพนะครับ
จะเอาไว้เสพ
ครับ
กี่คนครับที่เราเสพกัน
ก็กับผมคนเดียวนี่นะครับ
เสพคนเดียวเป็นถุงเลยเหรอครับ
มันก็ไม่ได้ทีเดียวครับ
อ๋อ คือเสพเรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับ
ครับ
เรารับมาถุงเท่าไหร่
ถุงสี่พันครับ
ฮะ
สี่พันครับ
ถุงละสี่พันบาท
ครับ
เขาเอามาส่งแบบไหน
แล้วแต่จะให้ไปเอาครับ
อ๋อ เราต้องวิ่งไปเอาเองเหรอ
ครับ
อ๋อ แต่ก็แต่ก็
มีแค่โทรคุยแล้วก็
มีแค่โทรคุย
ค่ะนานๆมา
นานๆมา แล้วเราไปเอายาจากไหนตอนเราเสพ
ก็ซื้อคนแถวบ้านเลย
ซื้อสดแถวบ้าน
หรือคนแถวบ้านเวลาแกมาก็ขอแก
อ๋อ อ๋อ เวลาเขาเขามาก็ก็ขอเขา
ค่ะ
ขอครั้งละกี่เม็ดอ่ะ
ห้าสองสาม
ครั้งละสองสามเม็ด โอ้ แล้วแล้วนี่ถ้าอย่างเงี้ยทางบ้านเรารู้ไหมว่าเราเล่นยาแล้วเราท้องอยู่ด้วยอะไรด้วยเขารู้ไหมครับ
ไม่รู้ว่าเล่นค่ะรู้แค่ว่าหนูบอกเขาว่าหนู อาศัยเงินพี่เขา
อ๋ออ๋อหนูอาศัยเงินพี่เขาจากการ
ขอขอ
จากการขายยา
ไม่จากการขอค่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมา
ก็ แล้วแล้วแล้วที่เรารับมานี่รับมาเท่าไหร่ครับ
ไม่เรียนไอ้นี่หนูเพิ่งมาเมื่อเช้าเองเมื่อเช้าค่ะ
อ๋อแล้วแล้วบ้านเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
พวกมาเสือค่ะ
อยู่โคกหัวเสืออ๋ออยู่โคกหัวเสือคน
คือจะมาขอตังค์มาเอาตังค์เฉย
มาเอาตังค์ที่ขายยา
เปล่าค่ะมาตังค์จะไปหาหมอค่ะกับพี่เขาค่ะ
อ๋อมากับพี่เขาแต่ว่าเรายอมรับว่าสามสี่วันที่ผ่านมาคือเราเสพด้วย
ค่ะ
อ๋อแต่เดือนหนึ่งเราเสพกี่ครั้ง
เดือนหนึ่งเสพครั้งสองครั้ง
เดือนละครั้งสองครั้งที่เราเสพทำมากี่ครั้งแล้วครับ
ไม่ ไม่ได้ขายอะค่ะ
ไม่ได้ขาย
ค่ะแค่มาหาเขามีเสพบ้างแล้วก็มาขอตังค์
แล้ว เราเราเราเสพด้วย
ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้เราท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วรู้ไหมครับว่าเสพยามันจะเป็นยังไงกับลูก
ดู
รู้
แต่ไม่ได้เสพประมาณสามสี่วันแล้วค่ะ
ฮะ ไม่ได้เสพสามสี่วันแล้วแต่ก่อนหน้านี้เสพมา
เสพแต่ไม่ได้ติดไม่ไม่ได้เสพทุกวันอย่างนั้นนะคะแบบนานๆทีเดือนหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้เสพทุกวัน
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เสพทุกวัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ